หญิงชาย ต่อยกันกลางวันเดือนบวช ถามว่าผู้หญิงผิดไหม <laughs> พี่น้องดูนะครับคำถามนี้ เขาถามว่าหญิงชายต่อยกันเดือนบวชผู้หญิงผิดไหม ไอ้เรื่องผิดมันผิดทั้งคู่นั่นแหละ เพราะของอย่างนี้มันตบมือข้างเดียวมันไม่ดัง อ่า และที่สำคัญสิ่งนั้นมันไม่ใช่อยู่มันไม่ใช่อยู่หน้าแข้งเดียว <laughs> มันผิดทั้งคู่ แต่ในแง่กีฟารัตเนี่ยนะ วาญิบเฉพาะบนผู้ชายผู้หญิงไม่วาญิบ เข้าใจนะครับไอ้เรื่องฮารามฮารามทั้งคู่เรื่องเสียบวชเสียบวชทั้งคู่ เรื่องกีฟารัตวาญิบเฉพาะผู้ชายต้องเสียกีฟารัต ถือศีลอดสองเดือนติดต่อกันผู้หญิงล่ะไม่ต้อง อ่า ถามว่าเอ๊ะทำไม ถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางกฎเกณฑ์อย่างนี้ สาเหตุเพราะว่า อ่า ของผู้ชายนี้ มันจะต้องอาศัยน้องชาย แค่มีใจ ใจสู้แต่ถ้าน้องชายอู้งานมันทำอะไรไม่ได้ ซึ่งมันต่างกับผู้หญิง คุณจะมีใจไม่มีใจทำได้ทั้งนั้นเนี่ย อ่าไม่เห็นนะผู้หญิงถูกข่มขืนเขามีใจไหมล่ะไม่ใช่มีใจแต่เขาสามารถทำได้ แต่ถ้าผู้ชายเนี่ยนะ ใจสู้น้องชายอู้งานทำได้ไหมล่ะ ทำไม่ได้ อ่า นั่นแหละครับเลยศาสนาวางกฎกติกากีฟาระเฉพาะผู้ชายเท่านั้น เข้าใจนะครับ อืม